เข้าโครงการคนละครึ่งไงอ๋ออันนี้รายการร้านนี้ไม่เข้าค่ะร้านนี้ไม่เข้าค่ะ เมื่อกี้โทรไปสอบถามแล้วเขาบอกเขาไม่เข้าโครงการคนละครึ่งค่ะ ใช่เป็นโครงการแฟนคลับร่วมใจ เป็นโครงการเราร่วมใจ ฉันและเธอร่วมใจ ได้ที่2รางวัลมาอวดด้วยเออใช่ ได้ที่2คือจริงๆเมื่อคืนน่ะจะมา live ใช่ไหมแต่ว่าแบบ ง่วง <laughs> ก็เลยเอ๊ะหรือจะมา live แบบเป็นเรดิโอแบบว่าไม่ต้องเห็นหน้าปิดไฟนอนแล้วแต่ว่า live ไปอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ไหวง่วงก็เลยแบบไม่ได้มา live ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ ผลักดันนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน จนได้ที่2มาก็ขอบคุณมากๆถ้าได้รางวัลน่ะเดี๋ยวจะเอามา อ่ะไม่แบ่งละกัน ขออนุญาตไม่แบ่ง <laughs> แต่จะเอาเดี๋ยวจะเอามาเอ้ยผมยุ่งอ่ะ ต้องแบ่งไหมอ่ะ ต้องแบ่งเหรอแบ่งไหม อ่ะ ไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันแต่ว่า จะเอามาอวดแต่ก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไรอ่ะมันได้อะไรบัตร กำนันอะไรอย่างงี้ป่ะ เออไม่รู้อ่ะนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าได้ก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะว่ารางวัลเป็นอะไรแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่นั่นแหละที่ผลักดันแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทั้งแบบว่าโอ้แชร์เอ่ยยอดคอมเมนต์เอ่ยอะไรอย่างงี้เฮ้ยจริงๆน้ำหนึ่งก็ช่วยแชร์ด้วยนะ รู้ไหมแอคเคาท์อะไร อันนั้นแน่ไม่รู้ละสิ <laughs> นั่นแหละแต่ว่าก็คง ช่วยแชร์ไม่ได้เท่าทุกคนที่ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันแหละนั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนมากๆเพราะตอนแรกอ่ะ คือเขาก็บอกว่าให้พวกเราอ่ะลงอ่ะทุกคนเซมบัสึต้องลง ใน TikTok ในแคมเปญนี้ทุกคนต้องลงอย่างน้อย1คลิปอะไรอย่างนี้ ก็แบบว่าไม่จริงๆตั้งแต่ตอนแรกเลยไม่ได้แบบว่าแบบ โอ้ยคาดฝันว่าแบบจะได้รางวัลหรือว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าทุกคนก็แบบ เอามาให้ เขาก็กรุณาให้ <laughs> แบ่งกันคนละครึ่ง อะไรอะ อะไรอะ แบ่งอะไรกันคนละครึ่งไม่รู้ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ เข้าโครงการคนละครึ่งไงอ๋ออันนี้รายการร้านนี้ไม่เข้าค่ะร้านนี้ไม่เข้าค่ะ เมื่อกี้โทรไปสอบถามแล้วเขาบอกเขาไม่เข้าโครงการคนละครึ่งค่ะ ใช่เป็นโครงการแฟนคลับร่วมใจ เป็นโครงการเราร่วมใจ ฉันและเธอร่วมใจ <laughs> โครงการเราร่วมใจแต่ว่าไม่เข้าโครงการคนละครึ่ง ตาเป็นไร เป็นไรอ่ะ โอ้ใช่ตา เฮ้ยเห็นเหรอ มันไม่ใช่ หมายถึงอะไรอ่ะ <laughs> เอาหน่าแบบเอาเป็นว่าแบบขอบคุณมากๆแล้วนะจุ๊บๆส่งความรักไปให้ แทนคำขอบคุณ <laughs> โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวมีคนทวงเข้าโครงการคนละครึ่ง <laughs> โอ๊ยเมื่อกี้ทักเรื่องตาใช่ไหมตาเป็นอะไร ตาเป็นนี่ไงมีคนบอกตาเป็นแฟนยาย ตาเหลือกนี่หรือจะตาลือตกบ้านก็ได้ ได้หมด คือเมื่อกี้ที่ตกใจเพราะว่า คือวันที่น้ำหนึ่งอ่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย สี่ทุ่ม50อ่ะ เรื่องนี้เรื่องสุดท้าย เรื่องนี้เรื่องสุดท้ายเดี๋ยวไปแหละ คือว่าวันที่น้ำหนึ่งอ่ะ ฉีดวัคซีนใช่ปะวันที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ วันที่1แล้ววันที่2วันที่2น้ำหนึ่งอ่ะตื่นเช้ามาเว้ยแล้วตาบวม แล้วบวมข้างเดียวแล้วบวมแบบตรงเนี้ยปูดออกมาอย่างเงี้ยคือตอนแรกอ่ะไม่รู้สึกใช่ปะแต่ตื่นเช้ามาแบบ ก็แปรงฟันมานั่งกินข้าวอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรมันบังที่ตาวะแบบรู้สึกว่าทัศนวิสัยมันเหมือนมีอะไรบังที่ตา ก็เลยแบบไปส่องกระจก แต่ตอนแปรงฟันล้างหน้ามันยังไม่มีเว้ยทุกคน แต่ว่าน่าจะเป็นแบบแพ้ฝุ่นแพ้อากาศนะวันนั้นรู้สึกว่าก็ฟึดฟัดฟึดฟัดแบบนี้แหละเวลาแบบแพ้ฝุ่นแพ้อากาศทีไรแบบตาเตอมันก็จะแบบแพ้ไปด้วยอะไรเงี้ยแบบแสบหูแสบตา ตาบวมตอนแรกนึกว่าเป็นเพราะแบบเฮ้ยวัคซีนป่าวะ แต่ว่าแบบสักพักมันหาย สักพักมันก็ค่อยยุบแล้ววันนี้มันก็ ถ้าจับก็จะเหลือแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วพอตอนแรกที่แบบว่ารู้สึกว่านั่งกินขนมอยู่ใช่ป่ะแล้วแบบว่า มีอะไรมาบดบังทัศนวิสัยก็ไปส่องดูคือตาแบบ <laughs> แพ้ใจอาจารย์ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็พุ่งสูงขึ้นมากๆยังไงทุกคนก็นั่นแหละ <laughs> ขอให้อยู่รอดปลอดภัย นะคะกอดกอด อืบโอ้ยแป๊บนึงติดพุงอึบงื้องื้องื้อ บ๊ายบาย ไปเลย เราจะไปอาบน้ำนอนแล้วทุกคนก็ต้องรีบอาบน้ำนอนด้วยนะ สรุปแล้วคือทุกคนอาบน้ำแล้วตอนนี้กำลังจะนอนด้วยเหลือดิฉันคนเดียว <laughs> บ๊ายบาย จบไลฟ์แล้วนะ
ไม่ อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด